สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ GinaGinaChannel วันนี้นะคะน่าจะมาทำคลิป reaction เพลงของ GOT เซเว่น ค่ะ ก็คือ GOT เซเว่น นะคะเพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดมาเลย แล้วก็ เอ็ม วี ล่าสุดมาเลยน่าก็เลยแบบเอ้ยอยากดูมากๆแล้ว เพราะว่าแบบอยากดูมากจริงๆทุกคน GOT เซเว่น comeback แล้วทุกคนวันนี้นะคะน่าก็เลยจะมาทำคลิป reaction นะคะทุกคนงั้นไม่รอช้านะคะทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่งสองสามโอ้หล่อมากพี่เจบีหล่อมากโอ้โหโอ้หล่อมากโอ้จินยองพ่อพระเอกโอ้โหโอ้ดูโตมากทุกคนดูโตมากโอ้แบมทำสีแบบโดนใจมากหล่อมากแบมแบมโอ้โหน้องเล็กเก้าเจ็ดแบมกับยุคเรียวโตแล้วอ่ะโอ้โหโหพี่มาร์คพี่มาร์คหล่อมาก Oh my god โอ้โหโอ้แต่ละคนโตแบบดูโตมากเลยอ่ะโอ้โหเพลงดีมากเลยอ่ะจังหวะดีมากอ่ะโอ้โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยองแจพี่ชอบเสียงยองแจมากดูโตแต่ก็มีแบบบางฉากที่ทำให้ดูเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักนะทุกคนโอ้ยหล่อมากโอ้โอ้ยหล่อมากเจ็ดคนเจ็ดสไตล์อ่ะทุกคนโอ้แล้วดูแหวนที่นิ้วแบมแบมแหวนที่นิ้วพี่แบมโอ้โห อุ้ยทุกคน ดีมากเลยอ่ะชอบมากคือเรารู้สึกว่า มันแบบดูโตขึ้นกว่าเพลงที่แล้วที่น่าทำไปเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมแบบคำในรอบสามปีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เราเห็นทุกคนแบบดูโตขึ้นแล้วเพลงดีมากชอบเพลงมากรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆอ่ะรู้สึกว่าบีทมันไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่ก็แบบ ก็มีความแบบต้องเต้นต้องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบอะเราชอบบางฉากที่แบบมีการสไลด์ลงมีการเล่นถ่ายวิดีโอกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆมันทำให้ทั้งดูโตแล้วก็มีฉากบางฉากที่มันดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราไม่รู้ว่าแบบ เรื่องราวใน เอ็ม วี มันเป็นประมาณไหนเดี๋ยว จะไปอ่านใน แอปหนึ่งนะคะแบบแล้วก็ถ้าเป็นยังไงทุกคนเข้าใจยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะเพราะว่าน่าอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนแบบดูแล้วรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า comeback ในรอบสามปีของ GOT เซเว่น นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็ถ้าอยากให้น่าทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับ GOT เซเว่น อีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย